ทำไมเงินถึงรักความเร็ว เมื่อคุณตั้งเป้ามีรายได้ 3 เท่าในอีก 6 เดือนข้างหน้า สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้ก็คือ 80% มาจาก mindset หรือทัศนคติของคุณ และอีก 20% มาจากวิธีการ ซึ่งก็คือเทคนิค กระบวนการ การสื่อสาร การพัฒนา และเรื่องของการทำการตลาด คนส่วนใหญ่ต่างก็รู้ดีว่าต้องทำอะไร แต่แล้วทำไมถึงยังไม่ทำมัน นั่นเป็นเพราะตัวที่กำหนดที่จะให้ทำหรือไม่ทำก็คือ mindset และหลาย ๆ ครั้งที่โค้ชโอเจอเวลาไป coaching ก็คือ ลูกศิษย์บางคนมีเครื่องมือพร้อมได้ทางลัด หรือเทคนิคต่างๆ แต่เขากลับนำมันไปต่อยอดไม่ได้ จึงยังไม่ได้เริ่มลงมือทำ และก็ไม่ได้สานต่อและหยุดทำในที่สุด ดังนั้นกรอบความคิด ทัศนคติหรือ mindset และวิธีการที่ดีที่สุด ก็จะไม่ได้ช่วยอะไรเลย ยิ่งตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีข้อมูลข่าวสารมากมาย Data เท่ากับ Power แต่คุณรู้ไหม ความจริงก็คือ ข้อมูลไม่ใช่พลัง แต่ข้อมูลที่นำไปใช้ต่างหาก นั่นคือพลัง ทุกวันนี้ไม่ใช่แค่คุณรู้มากแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าคุณรู้แล้วนำไปใช้รวดเร็วได้มากแค่ไหน คุณเรียนรู้เร็วมากแค่ไหน และจงจดจำเอาไว้สิ่งหนึ่งก็คือ เงินรักความเร็ว ไม่ว่าคุณจะบรรลุเป้าหมายใน 1 เดือน 3 เดือน 6 เดือน หรือ 1 ปีก็ตาม สิ่งหนึ่งที่ขัดขวางคุณโดยตรงเลยก็คือ Little Voice หรือเสียงเล็กๆในหัวที่เข้ามาสร้างความกังวลใจ ซึ่งก็มาจาก mindset ของคุณนั่นเอง ฉะนั้นลองเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนวิธีสร้างผลลัพธ์จึงเปลี่ยน